ทีมขวัญใจมหาชนอย่างอังกฤษนะครับ ลงสนามเป็นเกมแรกในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายพบกับอิหร่านครับ ตัวแทนจากทวีปเอเชียในการแข่งขันกลุ่ม บี ส่วนผลการแข่งขันก็เป็นทัพสิงโตคำรามนะครับ ที่ถล่มเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย หก ประตูต่อสอง สนับสนุนโดยกลุ่มเทเลแกรมฟุตบอลอโฮลิก พูดคุยภาษาฟุตบอล อัปเดตข่าวสารกีฬา วิเคราะห์ก่อนเกม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษและกิจกรรมมากมาย แอดไปได้เลยตาม คิว อาร์ Code ดังต่อไปนี้ หรือกดลิงก์เข้ากลุ่มที่คอมเมนต์ด้านล่าง ในเกมนั้นมีหลากหลายประเด็นให้พูดถึงอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มของจูดเบลลิงแฮม หรือบุคาโยซาก้า ที่เหมาคนเดียว สอง ประตู อีกทั้งแฮร์รี่เคนครับที่ทำไป สอง แอสซิสต์ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือประตูปิดกล่องจากแจ็คกรีลิชครับ ดาวเตะเรือใบสีฟ้า ที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนั้นนะครับ เพียงไม่กี่นาทีก็ทำประตูได้อย่างง่ายดายหลังคัลลัมวิลสันจ่ายถวายผ่านมาให้ หลังจากยิงประตูแรกในฟุตบอลโลกนะครับ เจ้าของเบอร์เจ็ดทีมชาติอังกฤษก็ฉลองประตูด้วยท่าเต้นที่อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยครับ ผสมกับความกวนโอ้ยจากคาแรคเตอร์ของเจ้าตัวแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้หลายคนสงสัยไม่น้อยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งแจ็คกี้ก็แถลงไขในเวลาต่อมานะครับว่ามันเป็นคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับฟิลลี่ฟิชเชอร์ครับ คนนี้เป็นแฟนบอลตัวยงของซิตี้วัย สิบสอง ปีนะครับที่มีสภาวะสมองพิการครับ ที่ขอให้เจ้าตัวเนี่ยทำท่าดังกล่าวหากเขายิงประตูได้ กรีลิชได้กล่าวหลังเกมนี้กับ บี บี ซี นะครับว่าผมได้พบกับฟิลลี่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสักราวๆหนึ่งเดือนก่อน ซึ่งเขาเป็นเด็กที่มีสภาวะสมองพิการเหมือนกับน้องสาวคนเล็กของผม ดังนั้นผมจึงถามเขาครับว่าอยากจะให้เขาเนี่ยทำท่าดีใจแบบไหน ซึ่งมันก็ถือว่าโชคดีสำหรับเขาครับที่ประตูนี้เกิดขึ้นในฟุตบอลโลก สำหรับผมแล้วมันอาจจะเป็นการทำท่าดีใจปกติครับ แต่มันอาจเป็นเสมือนโลกทั้งใบสำหรับเขา โดยเฉพาะกับการที่ผมทำมันได้ในฟุตบอลโลก ดังนั้นฟิลลี่นี่สำหรับนายเลยนะน้องรัก โดยจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ มาจากฟิลลี่เนี่ยเขียนจดหมายมาหาแจ็คก่อน หลังทราบว่าน้องสาวของดาวเตะเรือใบสีฟ้าก็มีสภาวะสมองพิการเหมือนกับเขา ซึ่งจดหมายนั้นนะครับทำให้แจ็คกรีลิชประทับใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะโผล่ไปเซอร์ไพรส์เจ้าหนูฟิลลี่ครับ ในช่วงที่แข่งขันในทีมอะคาเดมี่ของสโมสร จริงๆแล้วฟิลลี่เนี่ยขอให้กรีลิชทำท่าดีใจด้วยท่าหนอนด้วยซ้ำนะครับ แต่เจ้าตัวบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับ ทั้งคู่เลยคิดท่าดีใจออกมาอย่างที่หลายคนได้เห็นในเกมถล่มอิหร่านนั่นเอง นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตอะไรนะครับ แต่เชื่อว่าเรื่องราวเล็กๆนี้มีความสำคัญต่อฟินลี่อย่างมาก และอาจสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลกได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกัน อีกทั้งเรายังได้มองเห็นมุมมองนะครับที่มีจิตใจอ่อนโยน ของดาวเตะทีมชาติอังกฤษผู้นี้อย่างแจ็คกรีลิชด้วยครับ